ใช้พลังคิด ใช้พลังคิด
จะซื้อขนมอะไรฝากเพื่อนดีนะ น่ากินไปหมดเลยแฮะ
ตกลงต้นคิดจะซื้อทานเองหรือฝากเพื่อนคะ
แหม รู้ทันจริง ๆ เลยนะครับ อาจารย์เนี่ย อาจารย์ครับ ผมเคยได้ยินว่าขนมหวานก็ใส่แบะแซกันด้วย แบะแซคืออะไรล่ะครับ
แบะแซคือสารละลายของน้ำตาลจำพวกเดกโตส มอลโตส กลูโคเดกติน ซึ่งมีลักษณะเหนียวใส ได้จากการย่อยแป้งด้วยเอนไซม์ค่ะ ซึ่งแป้งได้จากพวกข้าวโพด ข้าวสาลี มันฝรั่งสำหรับบ้านเรานิยมใช้มันสำปะหลังค่ะ
แบะแซมีคุณสมบัติต่างจากน้ำตาลทั่วไปยังไงครับเพื่อนๆ ทราบไหมครับ ส่งคำตอบกันเข้ามา ต้นคิดมีของรางวัลมอบให้ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี